อ่ะใครมีเส้นบุญบ้างเส้นบุญคืออย่างนี้นะผมให้คำจำกัดความคำว่าเส้นบุญก่อนเส้นบุญก็คือคนที่มีโอกาสเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องบุญ การทำบุญ แต่โดยทางตรงทางอ้อมก็แล้วแต่ อย่างผมนี่มีเส้นนี้อยู่ทั้งมือซ้ายมือขวาชัดเจนมากโดยเฉพาะยิ่งมือซ้าย ผมก็เป็นเด็กวัดตั้งแต่เด็กแล้ว อ่าเกี่ยวกับศาสนาหรือหรือเกี่ยวกับการทำบุญอย่างอื่นก็ได้ คือคือมันจะมี กิจกรรมที่เข้าไปเกี่ยวข้อง นะก็คือเส้นนี้ อ่าอย่างนี้นะให้ให้ดูอย่างนี้ครับมันจะมีมันจะมีอ่าข้อข้อจำกัดอยู่ไม่ใช่ข้อจำกัดหมายว่าข้อบ่งชี้อยู่ เกี่ยวกับเรื่องบุญเกี่ยวกับศาสนาเกี่ยวกับกับพิธีกรรมหรือเกี่ยวกับการกระทำที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องบุญเรื่องกุศลแหละ จะมีเส้นนี้นะ อันนี้แบ่งออกเป็นอย่างนี้นะครับตรงกลุ่มนี้จะเป็นเส้น หลักทรัพย์เนาะอันนี้จะเป็นเส้นบุตรห่างออกมาปุ๊บเนี่ยจะมีเส้นอยู่ตรงนี้อยู่แถวแถว ข้อมือเนี่ยใกล้ๆไอ้หัวแม่มือเนี่ย นะครับ ลากขึ้นมาตรงๆชี้มาที่เนินพฤหัส ชี้ไปที่เนินพฤหัสนะครับ ก็จะเป็นเส้นบุญก็จะเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องบุญเรื่องกุศลโดยธรรมชาติ นะ อย่างผมเนี่ยไม่รู้ อีท่าไหน <laughs> จะไปเกี่ยวข้องกับเรื่องบุญอยู่ตลอดตั้งแต่เด็กจนป่านเนี้ยตอนนี้ผมก็เป็นเหมือนกับเป็น เป็นผู้อ่าหนึ่งที่ไปเกื้อกูล ศาสนาไปไม่จะใช้ว่าเกื้อกูลก็มากไป <laughs> เราไม่ได้มีอิทธิพลกันนะหมายว่าไปสนับสนุนไปมีกิจกรรมอะไรที่ไปไปช่วยเหลือ ทางศาสนาเนี่ยผมเป็นผู้หนึ่งที่เกี่ยวข้องกับสถาบันแม่ชีอยากไปช่วยสร้างรัตนปราสาทเป็นผู้หนึ่งที่ไปช่วยกิจกรรมของทางพระสงฆ์ว่าในเรื่องของเผยแผ่พระพุทธศาสนาอย่างเงี้ยจัดรายการธรรมะอย่างเงี้ย อะไรอย่างเงี้ย
ลงเรียนหนังสือจังหวัดมหาสารคามไป
อ่าจังหวัดมหาสารคามผม ไอ้บุญบุญไอ้นั่นสมัยก่อนผมอยู่ผมอยู่ที่นั่นไงผมเกิดที่นั่นผมก็เป็นเด็กวัดอยู่นั่นแหละ
อาจารย์อยู่อำเภอ
อำเภอวาปีปทุมตำบลนาข่า
เอออยู่เสือโก้
อ๋อเสือโก้กอยู่ตรงไหนเนาะอ๋อเสือโก้กมาทางวาปีเนาะ
วาปีเนี่ย ครับครับ
โอเคทางบ้านอะไรผมจำไม่ได้
บ้านเสือโก้บ้าน
ตำแยตำแยเนาะมันตำแยเนาะ อ่า อ่ามาเส้นบุญเนี่ยเส้นบุญเส้นบุญเส้นบุญโอเคนะเส้นบุญ เนี่ยอย่างมือเนี่ยเนินสุขสวย เนินสุขอิ่มสบายสีสดใสและมีเส้นบุญสดใสเงี้ยเขาก็เป็นบุญจริงๆบุญบุญจริงๆก็มีนะบุญบุญแบบแฝงๆก็มีนะ <laughs> สมัยนี้ บุญมาจากใจบุญมีความสุขอ่ะอ่าก็คืออย่างเงี้ยเดินก็สบายๆแล้วก็เส้นสวยอย่างเงี้ย บางคนอาจจะไปทำบุญบังหน้าก็ได้ใครจะไปรู้ว่ามีเส้นบุญเหมือนกันแต่ว่ามือ ใช่ใช่นี่ก็ยิ่งได้บุญเยอะคือบุญอ่ะมันเยอะนะคำว่าบุญในทางในทางศาสนาพุทธก็คือการทำบุญการทำบุญเนี่ยมันมีบริจาคเป็นทาน แล้วก็เป็นวิทยาทาน เป็นอภัยทานเป็นโอ้ยเยอะแยะไปหมดนะเขาเรียกว่าการสร้างบารมี การทำบุญไม่ได้หมายว่าไปใส่บาตรแล้วได้บุญไปบริจาคแล้วได้บุญนะมันทำอย่างนี้ได้เยอะแยะไปหมด การบุญเนี่ยแม้แต่ พูดดี ก็เป็นบุญ ทำดีก็เป็นบุญคิดดีก็เป็นบุญนะอ่าอะไรอย่างเงี้ย คิดให้มันก็เป็นแค่กรุณาถ้าจะเมตตาด้วยก็ใส่เข้าไปจริงๆนะ <laughs> จะได้มากกว่าอีก ก็ดีแล้วเริ่มจากคิดนะก็เราเริ่มคิดได้ก็มันก็ทำได้ อ่าทีนี้ไปดู เอาเส้นอื่นต่อไปเลยนะเส้นบุญแล้วก็เส้นญาณ ผมผมจะดึงกลุ่มมาใกล้ๆกันน่ะ คำว่าญาณคืออะไร ญาณคือคือความรู้คือสิ่งที่พาเราไป ไปหาสิ่งที่รู้ ไปถึงเป้าหมายที่เราอยากรู้ เหมือน ญาณเนี่ย ยานพาหนะ พาเราจากที่หนึ่งไปที่หนึ่ง ญาณ สัญสัญชาตญาณ วิจารณญาณอะไรพวกนี้คือเป็นญาณ ญาณในที่นี้คือความที่จะพาเราไปสู่จุดหนึ่งได้ด้วยความรู้ทีนี้ญาณเนี่ยเส้นพุทธ ตรงๆก็เป็นญาณก็คือหน้าเป็นลางสังหรณ์บางอย่าง อันนี้ผมสรุปให้ฟังเลยนะ เส้น ambition line ก็เป็นญาณ เป็นเป้าหมายบางอย่างที่เราจะไปโดยที่เราก็ไม่รู้หรอกว่าว่าเราจะไปไหนแต่ว่า มันเป็นบางอย่างที่นำเราอะ คนที่มีเส้น ambition line เนี่ยก็เป็นคนมีญาณมีลางสังหรณ์แม่นยำ คนที่มีเส้นอาทิตย์เด่นๆอย่างเงี้ย ก็ถือว่าเป็นคนมีญาณ มี ความฉลาดรู้เนี่ยคือเป็นญาณจริงๆถ้าจะแปลเป็นภาษาอังกฤษน่าจะเป็นอัจฉริยะนะเป็นจีเนียสเป็นอัจฉริยะบางอย่างอะ ที่มันที่มันพาเราไปสู่ความสำเร็จอะคำว่าญาณคืออย่างนั้น เพราะฉะนั้นเส้นญาณจึงมีหลายตำแหน่งแต่ว่าหลักๆที่เราจะพูดถึงก็คืออ่ะนี่คือเส้นเนี่ยเส้นลางสังหรณ์ เส้น ambition line และเส้น attention line แล้วก็เส้นตรงเนี้ยวงแหวนพฤหัสเนี่ยก็เป็นเส้นญาณอีกเส้นหนึ่งที่เข้าสู่เรื่องกิจกรรมทางศาสนากิจกรรมทางเชิงสมาธิอย่างเงี้ยได้ เอาไว้ประมาณนี้เรื่องญาณ ลองไปอ่านหนังสือประกอบนิดนึงมีอยู่ ต่อ ไปต่อเส้นพุทธไปแล้วเส้นศัตรู เส้นศัตรูนี้คือ ศัตรูจริงๆมันไม่มีมัน มันมีจริงไหมมีมีหรือไม่มี ไม่มีแท้สุดแต่พอ โอเคใช้ได้เป็นคำตอบที่ดี ไม่มีมิตรแท้และศัตรูถาวรครับคืออย่างนี้ศัตรูในทางลายมือเนี่ย อ่าผมอ่านหนังสือมาหลายเล่มมันจะพูดเหมือนกันจะลอกกันมาผมก็เลยไปคัดเข้ามาอีกที จริงๆแล้วเป็นอย่างนั้นคืออย่างนี้คำว่าศัตรูคืออย่างนี้ เส้นศัตรูคือเส้นที่มีเส้นตัดเส้นสมองเยอะๆตรงตรงตำแหน่งนี้เลยใต้เนินอาทิตย์ ตรงตำแหน่งญาณ ตรงตำแหน่งลับ ถามว่าทำไมเรียกว่าเป็นเส้นศัตรู ผมก็มาตีความเอาอย่างนี้คนที่มีเส้นตัดตรงนี้ยุ่งๆเยอะๆเนี่ยจะเป็นคนที่แบบ สมองมันว้าวุ่นอะสมองมันวุ่นวายสมองมันไม่มีสมาธิ พร้อมจะมีเรื่องกับคนอื่นอะ <laughs> เอาจริง มันเป็นอย่างนั้น มีไหมล่ะมีคนที่มีเส้นแบบนี้มักจะถามว่าหนูมีศัตรูในที่ทำงานไหม มีเจ้านายอยู่สามคนใครเป็นศัตรู คือไปหาแต่ศัตรู <laughs> ไปหาแต่ข้อขัดแย้ง คนนี้ก็เลยมีศัตรูเยอะ คือเข้าคนไม่ค่อยได้
อ๋อต้องมาถามต้องเออต้อง
อ่า เพราะฉะนั้น ลูกน้องใคร อะไรลูกน้องเรามีห้าคนเนี่ยคนไหน คือไปเชื่อหมอดูอะไรก็ไม่รู้ผิวสีนี้ดีผิวสีนั้นไม่ดีหน้าตาอย่างเงี้ยเฮ้ยนี่มันจะไปหาเรื่องทั้งหมดอ่ะแล้ว <laughs> คืออันเนี้ยไม่ดีนะทีนี้ถ้าคนมีเส้นนี้เยอะๆเนี่ยคือเขาจะเครียดไงเป็นคนเครียดง่ายเป็นคน สมอง มีเรื่องมากระทบเยอะ ทะเลาะเข้าไปทั่วแหละ ศัตรูศัตรูจากความคิดเราเองศัตรูจากเส้นสมอง ก็เลยเป็นคนเครียด เพราะฉะนั้นถ้าใคร มาถามนะถ้าถ้าเป็นหมอดูแล้วมีคนมาถามว่าหนูจะมีศัตรูไหมล่ะ ก็ให้คิดใหม่ให้ไปเริ่มต้นที่เรื่องสั่งจิตเรื่องกระแสจิตเรื่องพลังจิตใต้สำนึกบอกเขาไปหา ค้นหาในเน็ตเลยว่าสั่งจิต วิธีจัดการศัตรูทำไงก็คือเริ่มต้นจากตัวเองนะศัตรูในศัตรูมาจากตัวเองก่อน อ่าโอเค อันเนี้ยนี่คือเส้นศัตรูนะยุ่งยุ่งเส้นสมองเป็นเกาะเส้นสมองยุ่งยุ่งเส้นสมองถูกตัดเส้นสมองสั้นๆเนี่ยก็ศัตรูเส้นสมองพิฆาตก็ศัตรูเยอะ เพราะว่าตัวเองเป็นคน หาศัตรูเอง ก็พูดว่าที่ผมพูดประจำอยู่ในเน็ตนะ <laughs> เราจะเห็นในสิ่งที่เราหาอันนี้เรื่องจริง คนหาเรื่องก็เจอแต่เรื่องแหละเชื่อไหม ไม่ยากเดินไปปากซอยเนี่ยนำไปแขวะมอเตอร์ไซค์รับจ้างอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวได้ <laughs> อ่าต่อมาอันนี้เส้นอะไรเส้นผิดหวัง เส้นผิดหวังเป็นยังไง อันนี้ผิดหวังมรดก อย่าลืมนะไอ้ที่ที่ที่ช่องมือเรามันจะมีเปลืองผิดหวังเสียหายใช่ไหม เนี่ย เปลืองผิดหวังเสียหายคนที่มีเส้นวาสนาไปลงที่ช่องผิดหวังก็ผิดหวังคนที่มี เส้นผิดหวังลากจากหมายว่า เส้นลากจากช่องผิดหวังลงมาก็ผิดหวัง ผิดหวังคืออะไรไม่ได้ดังที่หวังไม่ได้ดังที่ตั้งใจมากน้อยก็แล้วแต่เรื่องคำว่าผิดหวัง เนี่ยลากย้อนลงมา ผิดหวัง ลากเข้าไปก็ผิดหวังลากเข้าไปก็ผิดหวังแล้วมันต่างกันยังไงผิดหวังข้างนอกข้างใน ผิดหวังจากข้างนอกก็คือความผิดหวังนั้นเกิดจากสิ่งที่เราไม่ได้ ไม่ได้คาดหวังแต่มันผิดหวัง คือมีเรื่องเสียใจมีเรื่องอะไรที่มันกระทบเราให้เราผิดหวัง แต่ถ้ามันลากจากข้างในเส้นเส้นวาสนาไปลงร่องผิดหวังแสดงว่า อยากจะได้งานนี้อยากจะสำเร็จนี้อยากจะได้ตำแหน่งแต่ถึงเวลาแล้วมันไม่ได้ก็เลยผิดหวังจากที่เรากระทำนั่นนะตั้งเป้าแล้วมันไม่ได้ตามหวังนะ และเส้นเสียหายนี้ต่อไปเลยนะนี่เส้นเสียหาย เมื่อกี้เราเห็นอาทิตย์เสียหายมาเยอะนะ ผิดหวังนี่อยู่ที่เนินเสาเสียหายอยู่ที่เนินอาทิตย์ ใครที่มีร่อง เส้นอาทิตย์ลึกๆ ตรงร่องเสียหายมีร่องหรือเส้นตัดเส้นอาทิตย์มาลงร่องเสียหายเนี่ยเสียหายเยอะ อันนี้คือเสียหายมีที่เดียวเสียหายอยู่ตรงนี้แหละแต่เสียหายหนึ่งก็ว่าไปแต่เสียหายที่เป็นลักษณะเสียหายเกี่ยวเรื่องทรัพย์สินเงินทองเสียหายเกี่ยวกับเรื่องชีวิตคู่ เสียหายกับเรื่องนิติกรรมสัญญา เสียหายกับเรื่องค้ำประกัน เสียหายกับการยืม ให้กู้ยืมการใช้เครดิตอะไรพวกนี้คือเรื่องความเสียหาย ต่อไปอย่างเร็ว เพราะพวกนี้เป็นเส้นก็เรียกว่าเส้นอิทธิพลนะมันก็ มีบ้างไม่มีบ้าง อ่ะมาดูเส้นกาม เส้นเนี้ยมีคนถามเยอะพูดเยอะ เดี๋ยวผมเบรกตรงนี้นิดนึงเอาเส้นกามนี้เป็นอีก